นะครับ เวลาเราจะขึ้นรถอย่างไรครับ ต้องขึ้นด้วยความมั่นคงนะครับ ทุกครั้งที่จับรถ นะครับนะอันนี้เนี่ยนะครับ แบบบ้านๆนะหรือนะความเคยชินของเรานะครับ อันนี้เราต้องปรับใหม่นะเรามีวิธีการขึ้นรถเพื่อความปลอดภัยสูงสุดนะเป็นหลักเลยนะโดยเฉพาะในสนามเนี่ยนะครับ ความปลอดภัยต้องอันดับหนึ่งนะครับ safety first ไว้ก่อนนะครับ นะตอนนี้เนี่ยนะเนี่ยมีนะสื่อมวลชนนะครับนะมาถ่ายรูปเรา
โจรนะ
นะ โอเคนะครับก็นะจะขึ้นรถต้องมีหลักความปลอดภัยดังนี้นะครับ อันดับแรกเลยจับรถเนี่ยจับไปที่เบรกก่อนเลยโดยเฉพาะมือขวาเราเนี่ยนะน่าจะเป็น นะ ใช้กับรถทุกประเภทได้เลยมือขวาคว้าเบรกไว้เลยนะมือซ้ายก็จับแฮนด์ให้มั่นคงนะครับเสร็จแล้วเนี่ยผลักรถนะตั้งตรงนะครับ
ไม่มีกระจกสักอันเลย
แล้วก็เก็บขาตั้ง
ทำไมอ่ะพี่
ไม่มีกระจก
นะแล้วค่อยก้าวขึ้นนะครับก่อนก้าวขึ้นโดยเฉพาะคุณผู้ชายนะถนัดนะขายาวๆนี่นะต้องระวังนะครับก้าวนะโดยค่อมวาดเท้าไปเนี่ยดูว่ามีคนโดยสารรออยู่ข้างหลังหรือเปล่าเดี๋ยวไปเตะเข้าชายโครง
ส่วนใหญ่ที่นี่เขาไม่สั่งกันหรอก
นะแฟนเรารอจะขึ้นรถอยู่เนี่ยนะเดี๋ยวมีเรื่องนะไม่ได้นะครับ ก็ต้องนะเช็คดูนะครับ หรือว่าคนมาฝึกด้วยกันเยอะๆเนี่ยเพื่อนเรามาอยู่ข้างหลังนี่นะครับเดี๋ยวไปโดนเกี่ยวโดนเขานะหันมองแล้วค่อยก้าวขึ้นแล้วกัน นะการขึ้นรถนะครับ นะลักษณะนี้นะการลงรถก็มีหลักความปลอดภัยเหมือนกันนะครับ นะสังเกตนะครับขึ้นเนี่ยจะเก็บขาตั้งก่อนเพื่อกันลืมนั่นเอง นะครับ เดี๋ยวเราฝึกกันหมู่เป็นหมู่คณะเนี่ยเดี๋ยวมีลืมนะถ้าไม่ใช้หลักการตรงนี้นะครับ ถึงแม้จะเป็นรถ AT เนี่ยมันมีระบบ side stand switch อยู่นะครับ ก็ตามทีนะแต่รถยังไม่ทุกประเภทนะครับ ก็เก็บขาตั้งให้หมดนะแล้วค่อยก้าวขึ้นดีกว่านะครับ เสร็จแล้วตอนลงเนี่ยนะครับ เราก็จะให้แน่ใจว่าเราสิ้นสุดการใช้รถแล้ว นะค่อยเอาขาตั้งลงมาดีกว่านะครับ ก็คือลงรถครับ มืออยู่ที่เบรกตลอดหันมองหลังมีสิ่งกีดขวางไหมไม่มีก้าวลงมาแล้วค่อยวางขาตั้งตอนสุดท้าย นะลักษณะนี้ นะครับ ให้เราแน่ใจว่าเราสิ้นสุดการใช้รถแล้วค่อยวางขาตั้ง เดี๋ยวมีเผลอนะครับเอาแบบผิดนะ นะเวลาขึ้นนะครับ นะขึ้นได้ถูกนะแต่เวลาลงเนี่ยนะเวลานะ หยุดรถนะบางทีเนี่ยผมให้หยุดเฉยๆนะแต่บางคนเข้าใจว่าจะให้ลงจากรถให้จอดรถ นะก็เกี่ยวขาตั้งลงมาเตรียมจะลงรถละนะแต่บางทีเนี่ยผมให้ไปต่อ
ผมฟังแล้ว
ผมให้หยุดแค่จะอธิบายอะไรเสริมเพิ่มเติมเฉยๆนะให้หยุดหยุดหมายถึงนะคนยังไม่ต้องลงจากรถใช่ไหมครับแต่หลายๆคนตีความหมายอ๋อเดี๋ยวจะให้จอดแน่ๆเลยเอาขาตั้งลงมา อันนี้เดี๋ยวสื่อสารกัน ไม่ถูกต้องอีกนะก็จะรีบไปวิ่งเพื่อนไปแล้วรีบไปก็ขาตั้งไม่ได้เก็บอีกแล้วนะครับ ขาตั้งอันตรายใช่ไหมถ้าไม่เก็บนี่นะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงมาหลายรายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราแน่ใจว่าเราสิ้นสุดการใช้รถแล้วดีกว่านะครับ ก็คือลงจากรถก่อน นะแล้วค่อยก้าวลงมานะครับ แล้วก็เขี่ยขาตั้งลงสุดท้ายอันนี้ดีกว่า นะครับ นะอันนี้คือกติกาของเราแล้วเอาไปปรับใช้กับการใช้งานได้นะเวลาขึ้นเก็บขาตั้ง นะครับ เวลาลงก็ก้าวลงมาก่อนแล้วค่อยวางขาตั้งสุดท้ายมีนะบางทีเนี่ย นะซื้อโอเลี้ยงลืมซื้อข้าวผัดนะครับเอ้ยไปซื้อของให้หน่อยแล้วก ว่าเราจะลงละเฮ้ยไปต่อก็แล้วกันอ่ะไปต่อคราวนี้เอาขาตั้งลงมาแต่ว่าลืมเก็บขึ้นนะครับเกิดข้อผิดพลาดได้ นะครับเดี๋ยวตรงนี้ก็นะจะคงจะให้ปรับตัวกันอีกสักพักหนึ่งต่อไปเป็นท่าทางในการ นะ ขับขี่นะขับขี่เนี่ยท่าทางเป็นอย่างไรนะครับเอาที่ PCX ก่อนก็ได้นะครับมีขาตั้งคู่นะเห็นชัดเจนเลย นะ รถ AT นะครับตั้งแต่รถเล็กๆนะครับจนที่มันมีที่วางเท้าแบบเต็มๆเลยนะประเภทรถสเปซี่ตอนนี้คลิกนี่ก็มีนะครับจนถึงรถประเภทสกูตเตอร์ขนาดใหญ่ใช้ท่าทางการขับขี่เหมือนกันนะหรือว่าจริงๆแล้วก็จะคล้ายๆกับรถสปอร์ตเหมือนกันนะครับหลายๆจุดเหมือนกันหมดเลยนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยให้เราสังเกตดูนะครับช่วง มันจะมีแบ่งเป็น2โซนนะครับโซนท่อนบนก็คือตั้งแต่สะโพกจนถึงศีรษะเลยท่าทางการขับขี่ของเรานะครับส่วนที่1นะส่วน ใหญ่นะเป้าใหญ่เลยส่วนที่2ก็คือตั้งแต่สะโพกมาจนถึงปลายเท้าอันนี้อีกส่วนหนึ่ง นะครับเราจะ นั่งให้เป้าหมายเราเนี่ยนั่งให้กระชับมั่นคงแล้วก็ควบคุมรถได้อย่างคล่องตัวนะเป้าหมายเรานะครับเดี๋ยวผมขอ เอาผลงานหน่อยเอาหน้าหน่อย ช่วยถ่ายให้ผมด้วยนะครับรบกวนหน่อย โอเคเห็นสมาชิกด้วยนะให้คุ้มๆเลยนะถ่ายรูปโอเคนะต่อนะครับ นะโดยหลักการของเราเนี่ยนะครับช่วงบนผ่อนคลายช่วงล่างกระชับนั่งให้กระชับ นะครับช่วงบนผ่อนคลายไงคือ1สายตาต้องมองไกลไปข้างหน้า นะครับรับรู้สถานการณ์ข้างหน้าทิศทางหน้าจะไปทางไหนซ้ายขวานะครับไหล่แขนต้องตามไป นะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาควรจะเป็นธรรมชาติแบบนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่าไปเกร็ง นะครับมือต้องจับให้กระชับมั่นคง นะครับอันนี้แหละจะเริ่มกระชับมั่นคงแล้วเวลารถสั่นสะเทือนเนี่ยมือจะต้องไม่หลุดจากแฮนด์ได้ง่ายนะอย่าไปวางแบบผิดๆเอานิ้วโป้งออกมานะครับวางแบบนี้นะเวลารถเบรกแรงๆเนี่ยนะครับเบรกกระทันหันบางทีเนี่ยมือก็แทบจะหลุดออกจากแฮนด์ได้แล้วนะครับอันนี้ไม่มั่นคงเลยนะครับหรือหนักเข้าไปใหญ่เลยเป็นไงครับไปจับที่คอนโซลรถก็มีนะไปจับในตำแหน่งที่มันไม่ มั่นคงเลยนะแล้วควบคุมรถไม่ได้นะถ้าเมื่อเกิดสถานการณ์กระทันหันนะครับเพราะนั้นเนี่ยจับนะให้กระชับอยู่ที่แฮนด์นะมือพร้อมที่จะควบคุมเบรกได้ ทันสถานการณ์ดีกว่าแต่โดยท่าปกติท่ามาตรฐานคือมือต้องกำแฮนด์เอาไว้ให้กระชับโดยนิ้วโป้งล็อกไว้ใต้แฮนด์เป็นหลักนะครับ อันนี้คือช่วงของท่อนบนช่วงล่างเนี่ยเราต้องนั่งให้กระชับตั้งแต่สะโพกเลย นะครับนั่งกระเบาะให้ถูกตำแหน่ง นะสะโพกเนี่ยเหมือนกับรถยนต์นะหลายๆคนเนี่ยใช้รถยนต์นะเวลาไปนั่งเนี่ยใช้ต่อจากนะคนอื่นเนี่ยต้องมีการปรับเบาะให้ควบคุมพวงมาลัยได้ ถนัดนะรถมอเตอร์ไซค์ก็ต้องมีตำแหน่งของสะโพกเหมือนกันเราเช็คได้อย่างง่ายๆสูงต่ำนะอ้วนผอมนะครับไม่มีปัญหานะควบคุมรถได้ทุกขนาดทุกประเภทนะครับเราต้องนะเช็คด้วยการยืนนะครับเวลารถเคลื่อนไปในความเร็วต่ำๆเนี่ยลองเช็คนะมือจับแฮนด์ไว้ยืนแล้วก็นั่งลงมาปั๊บ นะให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เราเนี่ยนะจับแฮนด์ไว้อยู่แล้วก็นั่งลงมาปั๊บมันจะอยู่ในตำแหน่งที่พอดีนะยืนขึ้นแล้วก็นั่งลงนะหลักการง่ายๆคือนั่งแล้วไม่ใกล้แฮนด์ นะหรือไกลแฮนด์เกินไป นะครับนั่งนะควบคุมแฮนด์ได้ นะคล่องนะได้ถนัดนะครับ นะสะโพกนะครับ นะแล้วก็อยู่บนตัวรถนะไม่ต้องไปห้อยซ้ายห้อยขวานะเวลาเลี้ยว นะอย่าไปนึกภาพ racing นะบางทีแหมมีการโหนสะโพกอันนั้นไม่ต้องนะนั่งให้มั่นคงอยู่ที่รถเป็นหลักเข่านะครับ ชี้ตรงไปด้านหน้าเป็นหลักเลย นะครับ
วันนี้ไม่เอานะ
นะถ้าเกิดมีถังน้ำมันก็แนบชิดติดถังเอาไว้ นะรอยเว้าของถังน้ำมันทำไว้เพื่อให้เข่าเราล็อกกระชับเอาไว้นั่นเองนะครับ เท้าก็วางให้ชิดนะอยู่ที่ตัวรถพยายามให้อยู่ในตัวรถเลยนะครับอย่าไปโผล่ออกมาด้านข้างนี่แบบนี้ไม่เอา นะครับ นะ ไม่มั่นคงหนึ่งนะเวลารถสั่นสะเทือนหน่อยบางทีเท้าหลุด นะครับสองก็คือมันจะทำให้เราเนี่ยนะครับเคลื่อนไหวได้ง่ายถ้าช่วงล่างเคลื่อนไหวได้เนี่ยแปลก นะ คนไทยหรือเปล่าหรือว่าคนทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับนะถ้าเกิดข้างล่างเนี่ยมันเคลื่อนไหวได้ไอ้ข้างบนมันจะเกร็ง มันจะเป็นแบบนี้ นะถ้าข้างบนเนี่ยนะครับนะ ข้างล่างมันคอยเคลื่อนไหวเนี่ยไอ้ข้างบนมันจะคอยเกร็งนะจะเป็นท่าแบบนี้แล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็จะเป็นท่าแบบนะแปลกๆนะอยากให้รถเลี้ยวแต่รถมันไม่เลี้ยวครับบอกได้เลยเพราะนั้นช่วงล่างนั่งให้กระชับไว้เลยดีกว่าให้กระชับกับรถเอาไว้นะแต่ช่วงบนเนี่ยมันจะคอยเคลื่อนไหวให้เต็มที่ แบบนี้ดีกว่าอาจารย์เจฟทำให้ดูนะให้ชัดเจนนะครับช่วงล่างนั่งกระชับช่วงบนนะเคลื่อนไหวได้เต็มที่ นะลักษณะนี้ดีกว่า แล้วเราลองเช็คตัวเราเองดูด้วยนะตรงนี้ นะครับ ต่อไปนะครับให้เห็นของจริงเลยดีกว่าให้ขับให้ดูเลยนะครับ นะก่อนออกรถต้องหันมองหลังทุกครั้งนะครับแล้วก็สังเกตท่าหยุดของเราเดี๋ยวหันไปหาผู้ ฟังผู้ชมตรงนี้ดูนะครับว่าท่าหยุดเนี่ยเป็นยังไงเท้าซ้ายต้องอยู่ที่พื้นเท้าขวาต้องอยู่ที่ ตัวรถหรืออยู่ที่เบรกดีกว่า นะท่าหยุดอันนี้เสริมแต่เราต้องใช้ด้วย นะครับ ท่าหยุดควรจะเป็นท่านี้ นะเพราะอะไรครับ นะเท้าซ้ายอยู่ที่พื้นอยู่บนในเนื้อหาที่เราทำ pre-test นะไปแล้วนะครับฝั่งซ้ายเป็นฝั่งฟุตบาทปลอดภัยกว่าตัวรถตัวเราเนี่ยองศามุมเอียงมันจะเข้าหาฟุตบาทดีกว่านี้ นะครับ แต่ถ้าเราเท้าขวาไปอยู่ข้างนอกล่ะ นะตัวเราตัวรถมันจะอยู่ด้านนอกถนนละเวลาเราไปจอดรถริมถนนเนี่ยอันนี้อันตรายกว่า นะครับเพราะนั้นนะฝั่งซ้ายดีกว่านะเป็นฝั่งที่ปลอดภัยเท้าซ้าย นะวางไว้ที่พื้นเท้าขวาอยู่บนรถแต่ถ้าเป็นรถประเภท สปอร์ตก็ยิ่งดีใหญ่เท้าขวามันจะคอยคุมเบรกไว้ด้วย นะมันจะปลอดภัยนะมั่นคงมากขึ้น นะครับโอเค อาจารย์เจฟขับให้ดูครับท่าทางการหยุดออกรถท่าทางการขี่ให้เห็นชัดเจน เคลื่อนไหวท่อนบนนะครับให้มั่นคงนะครับท่อนล่างนะครับตั้งให้มั่นคงท่อนบนนะครับ คอยเคลื่อนไหวเป็นอิสระนะครับกับท่อนล่างเวลาเราเคลื่อนไหวเห็นไหมท่อนล่างไม่ต้องไปขยับเขยื้อนมันเลยเวลาเลี้ยว นะสายตามองนำทางไหล่แขนนะครับ คอยเคลื่อนไหวไปตามศีรษะนะครับลำตัวเราที่เราเลี้ยวไป นะช่วงล่างไม่ต้องไปช่วยเลี้ยว นะช่วงล่างมันไม่ได้มีส่วนช่วยเลย นะในการเลี้ยวรถ นะไม่ต้องไปเลี้ยวมัน ท่าทางนะครับชัดเจนนะครับเห็นไหมครับค่ามาตรฐานคือมืออยู่ที่แฮนด์นะครับแต่ถ้าเราจะใช้เบรกเนี่ยใช้ก่อนเลี้ยวเสร็จแล้วก็ปล่อยรถไหล แล้วรถตั้งตรงก็เร่งขึ้นไปนะครับแล้วก็อยู่ในท่าทางด้วยมือเนี่ยจับที่แฮนด์เป็นหลัก นะครับมือควบคุมคันเร่งความเร็วอยู่ที่คันเร่งเป็นหลักเลย นะ โอเคนะครับเดี๋ยวมาขับรถสปอร์ตให้ดูนะ PCX ก็จอดห่างๆไปได้เลยนะแล้วมาขับรถสปอร์ตให้ดู นะครับเป็นอย่างไรนะครับจอดหลบๆไปทางนู้นได้เลยครับจะได้ไม่บดบัง ดับเครื่องลงจากรถเนี่ยนะครับก็พยายามใช้ทักษะวิธีการตรงนี้เป็นหลักอันนี้นะอันนี้รถ PCX นะรถ AT นะหรือ automatic นะครับก็ น่าจะเป็นเมื่อสักครู่นะครับหรือรถสกูตเตอร์ big scooter ก็หลักการเดียวกันหมดเลยนะครับต่อไป